โอเคนะครับผมคลิปนี้เรามาอยู่กับเกมดีบลีนะครับผมมาคลิปนี้เรามาอยู่กับแผนนี้นะครับผมเป็นแผนลูกส้มโอกับกล้วยนะครับผมหรือแผนนี้เนี่ยเป็นแผนที่แบบบุกทีเนี่ยบุกแบบดุดันไม่เกรงใจใครนะครับผมบุกก็คือแบบเสียบเสียบเข้าไปเอาแผนนี้นะแบบเสียบทั้งแผงอะคิดว่าไม่ออกนะครับผมเนี่ยกองกลางกับกองหลังก็จะเป็นก็จะยืนคุมโซนกันเป็นวงกลมนะครับผมส่วนกองหน้ากับกลางลูกนี่ก็จะจะเป็นตั้งขึ้นไปนะผมก็คือแผนนี้เนี่ยคิดว่าดีแน่นอนนะผมมาเรามาลุยกันเลยนะครับผม แผนนี้เนี่ย ใช้ได้แน่นอนนะผม คนเพิ่งหัดเล่นก็ลองเอาไปใช้ดูนะผมแผนนี้ ดูนะเห็นไหม กองหน้าฝั่งเรามันวิ่ง มันวิ่งถังขึ้นไปแล้วนะครับผมโอ้แต่กองหลังเรามีพลาดนะ เฮ้ยมึงจะผ่านกองกำลังกูได้ยังไงวะนะ มาแล้วผมแรดฟอร์ด แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดไหลให้คาเซมิโร่นะผม คาเซมิโร่ยิงเรียบร้อย เอาไปกินก่อนหนึ่งลูกนะครับผม เฮ้ยมึงมึงผ่านกองกำลังกูง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ไปดิ ไปนะครับผม แม่ กองหน้าฝั่งเราก็จะวิ่งขึ้นไปนะครับผม นี่ เรียบร้อยนะครับผม ดอกสองนะ กองหลังเราแข็งไม่ใช่กองหลังสิกองกลางเราแข็งนะผม ยิงเรียบร้อยนะผมโอ้โห แผนนี้เนี่ยใช้ได้นะครับผมใช้ได้แบบไม่มีผ่อนนะก็คือแบบแทงไม่ยั้งอ่ะแผนนี้ใครเพิ่งโดนมาเล่นก็ลองใช้ดูนะผมแผนนี้ เฮ้ยกอง มึงผ่านกองกำลังกูมาได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ โหนักเตะเราวิ่งเร็วกว่านะผม เฮ้ยฟาว ใบเหลืองเองเหรอวะมัน มันสไลด์ตัดเกมขนาดนั้นนะ ลองของนะผมยิงไกล แผนเรามันดีนะผม โอ้โห เดอะบอยโยนเข้ามาลูกนี้บล็อกบาร์โดนมง โอ้โหหมงเข้ามือโก โทรมาลูกนี้ เปิดเข้ากลางนะผมหมงไม่ดีว่ะ สวยนะผมดาลอด จ่ายมาลูกนี้โอ้โหโดน โดนดัก กินวุฒกินวุฒ ฝั่งตรงข้ามโยนมาก็ไม่ได้นะผม คาเซมิเลย บูโน่ เดอะบอยนะผมเดอะบอยไหลให้ กินวูดกินวูดแม่งยิงเลย เฮ้ย สวยนะผม ตัดเข้ามาลูกนี้โยน เข้ามา เอาบอลมาครับพี่ ปกขอบอลหน่อยพี่ ขอบคุณครับ โอ้ย โอ้แล้วน่าปล่อยบอลได้ไงวะ ยังได้นะครับผม หุย วิ่งขึ้นมาดินั่นแหละ โอ้ใจเบาเกินว่ะ มาเกมที่สองนะผม เกมเมื่อกี้นี้รู้สึกไม่จุใจนะ เอาละครับบอลอยู่ที่ใครไม่รู้นะผม เอนเดอร์สัน เฮ้ย โอ้โหแผน โอ้โหต้อง ต้องให้เครดิตเขานะครับผมลูกนี้เขาสวยมาก แต่ให้กินวูนะครับผม โอ้โหฟาวทั้งฟาวทั้งโดนเตะอัดด้วย โอ้ใบแดงเลย โอ้ my god ใบแดง ลูกนี้จะยิงได้หรือเปล่านะ ต้องมีโอกาสแหละ โอ้โหยิงสวยนะผมลูกนี้ โยนเข้ามาลูกนี้ โยนไปไหนวะ มาแล้วผม บล็อกบาร์ จะให้แรดฟอร์ดนะผมพลิกล็อกได้ยิงก็เรียบร้อยนะผม สวยมากลูกนี้ มานะผมกินวุฒ กินวุฒไปแล้ว แรดฟอร์ดไม่วิ่งเลยวะ เอา โอ้โหปัดได้ โอ้โหโกเซฟเกิน เอาบอลมาเพื่อน แรดฟอร์ดเรียบร้อยนะผมไม่เหลือ มาคันแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดวิ่งขึ้นไปแล้วนะครับผม ไม่เหลือนะผม จบเกม จบเกมนะผม เกมมันจบแล้ว เอส สอง หุยเราได้ มาแล้วนะครับผม ยิง โอ้โหมึงยิง <laughs> ยิงไปไหนวะ จบไปนะครับผมเกมนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ ลองเอาไปเล่นตามได้นะแผนนี้เพื่อถูกอกถูกใจนะครับผม